มาเอาจักรยาน จะได้ไหมเนี่ย
จะได้แป๊บหนึ่งสองนาที
<laughs>
แบบนะ
จะไปปิกนิกจะไปปิ้งย่าง ต่อแอปจักรยานเข้าเครื่องก็ไม่ได้ ของคุณสามีได้แล้ว มันจะเป็นจักรยานรัฐบาลแบบนี้นะคะ เราก็เข้าแอปไป พอมีแอปมีรหัสเสร็จแล้ว เราก็จ่ายเป็นราย รายปีโนวัดเนาะปีละสิบแปดหรือเดือนละสิบแปด
ปีละสิบแปด
ปีละสิบแปด
ชั่วโมงหนึ่งยูโร
ชั่วโมงละหนึ่งยูโร ปีละสิบแปดยูโร ไปไหนก็ได้ ก็จะปั่นจักรยานไปบ้านแม่สุ
ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ฟรี
โอเค เดี๋ยวบอยกำลังจัดการให้อยู่ พี่บอย พี่บอย อืม พอได้แล้วเราก็จะไปกัน นี่จักรยานเขาสวย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มาถึงด้วยความปลอดภัยนะคะ จักรยาน เรียงอยู่ตรงนี้ นี่มาที่หลังเขา พี่บอยแวะไปซื้อเบียร์นะคะ เหนื่อยยี่สิบว่าตั้งแต่อยู่ลักเซมเบิร์กมายี่สิบแปดปีนี่ แทบจะไม่เคยได้ปั่นจักรยานเลัย
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะ
แล้ว
เรียกมาสิมานั่งแอ้งแม่งดูเขาขุดเงินขุดทอง
โอ้ย เหนื่อย
เป็นไงต้องเรียกค่ะทีน ดื่มก่อนกินก่อนเขากินข้าวเสร็จ นี่ไง
กลับกล้องตรงไหนนี่ทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ เห็นไหมมันมันถ่ายรูป อืม โอเค
นี่บันทึกวิดีโอปิด